สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กะมาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ ผู้ใดสนใจผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หนุนดวงเสริมดวงค้าขายโชคลาภนะคะ ทักไลน์ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่น้องคะ ในแนวทางในคลิปนี้สาวภูพานมีแนวแนวทางของเฮียนันเนาะค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้า ที่หนึ่งเจ็ดตรงๆเนาะค่ะแนวทางหน่อยห่างมากเลย ตั้งแต่ที่สาวภูพานลงคลิปมานะคะ งบหน่อยทุนหน่อยอย่าพลาดเลยค่ะพี่น้องคะ ก่อนอื่นที่จะไปเบิ่งแนวทางนะคะ สาวภูพานกะขอฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่นะคะ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ ฝันแม่นนะคะ หรือว่าคำนวณหวย แม่นๆนะคะกะอยากมาแบ่งปันทางช่อง ของสาวภูพานกะ แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ พี่น้องคะ กะมาแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ สาวภูพานกะยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของสาวภูพานเนาะค่ะ สาวภูพานกะ เปิดช่องใหม่เนาะค่ะพี่น้องเป็นช่องน้องใหม่ กะ ยินดีเป็นสะพานบุญ ให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ บ่ว่าจะเป็นฝันนะคะ กะมาแบ่งปันแนวทางกันได้เนาะค่ะพี่น้องคะอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ เอามาแบ่งปัน เพื่อเป็นบุญกุศลของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง กะแอดไลน์ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ พี่น้อง บ่ว่าบ่ได้ว่าจะมาบูชาผ้ายันหรือว่าอีหยังกะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้ก็คือจังที่สาวภูพานว่านะคะ มีแนวทางของเฮียนันนะคะ บนตัวเดียว สามตัวคู่เดียวสองตัวคู่เดียวเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานตั้งแต่เฮ็ดคลิปมากะมีของเฮียนันนี่ล่ะค่ะที่ให้แนวทางหน่อยหางมากที่สุดเลย คนงบหน่อยทุนหน่อยกะอย่าพลาดนะคะ งวดที่ผ่านมากับเขาที่หนึ่งเจ็ดตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะ ส่วนงวดนี้หวยฉลากวันที่หนึ่งมีนา หกหกนี่มันไปออกที่ชุมพรเนาะค่ะ เป็นฉลากสัญจรนะคะกะบ่รู้ว่าจะเป็นจังไหนเนาะค่ะ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากะไปเบิ่ง แนวทางกันเลยค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็น งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะ ที่เฮียนันเพิ่นให้นะคะ บนเพิ่นให้มาที่เก้าศูนย์เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะ เพิ่นให้หลักมานำส่วนสองตัวนะคะ เพิ่นก็ให้มาที่หนึ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะ ปรากฏว่าไปตรงกับรัฐบาลไทยนะคะสองตัวบนเนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยค่ะ พี่น้องกัน ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปของเฮียนันที่ผ่านมาก็จะเห็นอยู่นะคะ สาวภูพานก็ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะ คนทุนหน่อยงบหน่อยกะ อย่าพลาดนะคะพี่น้องกะน่าสนใจน่าติดตามนะคะ ซื้อติดไว้กะสาวภูพานว่ากันน่าจะบ่เสียหายเนาะค่ะ มันเป็นเลขที่ หน่อยหางมากเลยเนาะพี่น้อง เอาค่ะเฮาไปเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันค่ะว่า ในวันที่หนึ่งเฮียนันเพิ่นให้แนวทางแบบใดมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แนวทางของเฮียนันนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดใหม่ เพิ่นก็ให้มาที่หนึ่งแปดหกตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะ ตัวเลขที่เพิ่นให้มานะคะก็จะมีสี่ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หกเนาะค่ะพี่น้องกันพี่น้องบ่มักตามที่เฮียนันเพิ่นจับให้กะพี่น้องก็ไปจับเอาเองก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนสองตัวนะคะ เพิ่นให้มาที่แปดเก้าตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะ ส่วนเลข เพิ่นให้มาจับก็จะมีแปดมีห้า แปดเก้าเนาะค่ะแปดห้าแปดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเป็นเลขสี่ ตัวที่เพิ่นให้มานะคะ เพิ่นจับมาที่แปดเก้าเนาะค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้จับให้ที่หนึ่งเจ็ดกับเขาที่ รัฐบาลไทยนะคะสองตัวบนตรงๆเนาะค่ะพี่น้องคะ กะคันมักคันชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะกะพี่น้องกะ กัน ไว้นำแน่เนาะค่ะกลับไว้นำแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นเลขหน่อยหาง งวดนี้กะฉลากสัญจรไปออกที่ชุมพรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าแนวทางของเฮียนัน พี่น้องมักบ่ค่ะชอบบ่คันบ่มักบ่ชอบกะ ผ่านไปก่อนก็ได้เนาะค่ะซ้อมเบิ่งไปก่อนแต่ว่า งวดที่ผ่านมากับเขาที่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง สาวภูพานก็เว้าคือเก่านะคะกะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ทุกคลิปทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด บ่มีผู้ใดรู้ว่าหวยรัฐบาลจะออกตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ ส่วน ตัวเลขแปดเก้าก็เป็นตัวเลขที่ ดังเนาะค่ะ เป็นตัวเลขมงคล กะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องส่วนมากมันก็จะเป็นเลขอั้น เอาค่ะพี่น้องคะบันทึกหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะหรือว่าจดตัวเลขไว้เนาะค่ะเอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์ก็ได้ค่ะเพื่อไปเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมีนาหกหกเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวภูพานกะ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ จนมาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ที่มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะค่ะ สาวภูพานกะจะหาแนวทาง มาฝากพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้สาวภูพานก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี เดินทางปลอดภัยนะคะบ่ว่าจะไปไสนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ตัวเลขตัวใดก็ขอให้ถูกให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้สาวภูพานเนาะค่ะกับเป็นช่องน้องใหม่ สาวภูพานกะจะหาแนวทาง มาฝากพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะกะมีทั้ง เอฟ ซี ใจบุญเพิ่นกะให้แนวทางมากกับเขาที่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นคนโชคดีนะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ